สองมาแล้วครับพร้อมค่าครับ
ต่อสายฟ้าแล้วไปออกเบอร์มานานนะพี่อะ
ได้สด
ใช่สดทั้งหมดปืน
Yes.
ได้สด
โอ้ตายนะถ้ามีปั่นน่าจะพอได้อยู่นั่นน่ะ
ไปแค่นี้ จะเอาวะล่ะ
Yes.
เอาเดี๋ยว
เออ หนึ่ง
My temperature's dropping. Attack!
ไม่ทัน
ขาด
ไม่ทันไม่มีรองเท้า แอคมันคอแล้วระยะมันเสียเลยเว้ย ไม่กล้าลง
I'll
ตาย
fast.
พร้อมแช่ครับ
Fangs of ice.
เอาว่ะแลกกันไปว่ะ
To battle.
โอ้โหมันเรื่องหกก่อนเหรอ
อืม
โอ้โห
สวยละ
Faster.
ตกตู
เอาได้
My eyes.
วาย
To battle.
ถ้าไม่ออกรองเท้านี่ไม่ได้นะรู้สึกรองเท้า กดนี่ค่าแอคไม่ได้
They're trying to break your middle tower.
ได้
Agreed.
แอคแม่งคอแล้วจังหวะเสีย
I move. I got you. Yes.
เฮ้ย
เออ
ล่างตัวเดียว
ขับแม่ง
Yes.
It's time. You will fall. Look no more upon our
สวยงามตามท้องเรื่อง
ท่องเรื่องท่องเรื่องตามของเรื่อง
ตามท้องเรื่อง ปั๊ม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 ผมว่ามันรอว่ะ
กูก็ว่าใช่
เช็คกัน
Faster. My eyes.
อุ้ยสวยเลย
เอา
อ่า
<laughs> มันโดนอันนี้พอดีเลยโดนตันพอดีเลย
Down you go.
ย่าเป็นคนบิงมาโดนตัน
ว่า
There goes the enemy's bottom tower.
วาสนา
There she goes.
Swiftly.
อิจฉาจักรแลจังที่อยู่ใกล้ตัวตลอด
ฮะ
โอ้โหกูตาย
I move.
Quite dangerous, this one.
เออสวย
Double kill.
สารดาบอกได้เวลาเอาคืน
That makes two.
Fast.
รอกู ก่อนบิงกูนี่เอ้า
Here I come.
What the fuck
Fangs.
เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเดียวเท่านั้น เพียงเฮ้ยเดียวเท่านั้น
รับถามได้อย่างเลยฉาดวีด็อกเตอร์ไม่ใช่มันวินวอล์กใช่ป่ะมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่มันหายไปเลย
วูบไปหายไปเลย
ใช่เปลี่ยนร่างเป็น บอร์ด
โอเค
สวยงามครับสวยงาม
Ice and I'll not argue.
เดี๋ยวไฟ
Let's go.
โอ้ยสวยงามป่ะนี่
เพราะว่าแบบนี้แพ้ชัวร์
แจ๋วเว้ยแจ๋วเว้ย สับครับบันนี่
ก
ปั่นครับบันนี่บันนี่บันนี่ปั่นปั่นโอ้ยหลายวะ
็
To battle.
สั่งที่
ปั่นแห้งปั่นหลายหลายวะ
I'll not argue.
เฮ้ยช่วยกูตีป้อมดี
ดูโอ้ยป๊อปตีผมด้วย
Fortify their structures.
Here I come.
Attack the heroes.
Down you go.
ทำมารามพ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 าม
เฮ้ยไม่ช่วยตีบ้านเหรอ เอาหน้ามันข้าง
อะไรข้าง เอ้า ไอ้เชี่ยโดนใบ
เอากูหมดกูหมดสกิลกูหมด เอาติดหน่อยแล้วกัน แหมเห็นเสาฮิวกูไม่โดนตีหน่อยเอาใหญ่ใช่นะ
โอ๊ยโอ๊ยอย่ารักอย่ารักกันได้ไหมโอ๊ย อีกแล้วเหรอ
ตาด้าตายเฮียถ้าไม่วาร์ปตายกูบอกแค่นี้ วาร์ปก็ตาย เฮีย
Go.
มันสึกมาให้ป้อมตี
Ah.
คุณเห็นนั่นไหม
Ice is not always nice.
กูสับ damage เป็นล้านนี่เฮียไม่ได้เฮ้ยเอาถอยแอคมา
I'll not argue. I move. Very feisty.
แกต้องตายอ่ะไม่ตาย
ไม่ตีมา
พามรามพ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 าม
ผ่าย
ปลาไหลข้าง
Killing spree.
ปลาไหลข้าง
โอ้ยบันนี่
Quite dangerous, this one.
เออสวย
Into the breach.
ปลาไหลข้างแล้วทุกคน
ตัวหน้าตัวหน้า
This is mayhem.
เอา
That makes two.
What the fuck เฮ้ย
Drop it. Ice, take you.
อย่าทำเพื่อนฉัน
ระบำเออระบำ
ระบำชาวเกาะไพเราะสนอเจาะใจ เดี๋ยวรอด
Agreed.
อัพอัพอัพ
No.
เอาวาบวาบก็รอดนะกูว่าจริงๆอะ
I thought as much.
แน่นอน ป้อมไปแล้ว เฮ้ย พี่
Here I come.
พี่ ตึบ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  ตึบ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  ตึบ
ใช่มากูเอา
โปะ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 
เบอร์มาช่วยเบอร์มาช่วยเบอร์มา
Here's ice in your eye.
ผมคือมายาฮีมายาฮูมายาฮามายาฮา
ใช่เหรอวะ อะไรวะ
The ice wolf's bite.
เจ๋งแจ๋วเลย
แค่มายาฮีมายาฮูมาปุ๊บพี่เอาเลยอะ
Why?
เกมจบที่ป้อมทุกคน
What?
Agreed.
Killing spree. That makes two.
อู้ตีอู้
Mayhem.
Ah.
เอ็นโดนรถก่อตัวนั้น เอา1-1ดิครับ
Time. Double kill.
เอาไปเอาไป
To the frozen waste with you.
มาเลย1-1 1-1เนี่ย1-1เนี่ย
I'll not argue.
โอ้ย
โอ้โหฮิว โอ้ฮิ
Scary.
You will make a nice snowing.
ไอ้เหี้ยจะอยากปั่นเลย
โอ้ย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  เฮ้ยมันแค้นผมพี่
สู้
Attack!
เอ้าอะไรของเอ็มวะ
เอาเพื่อนมาก็ไม่บอก
แน่นอน
ตบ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 
โอ้ย เฮ้ย
โอ้โหออฟ
อี เดินไม่ออก
แล้วก็กูตายเนี่ย
กาทามมิ่งลงเลย
เฮ้ยโคตรแกล้งเด็กเลยแต่
โอ้ย โคตรไวสัส
ซอยซอยซอย
ซอยซอย
โอเคได้คลิปละ ได้คลิปละ
ใช่เหรอ
ได้ละ ได้คลิปละเนี่ยจบ